คาเฟ่ไม้น้ำสุดอลังการ ที่มองไปทางไหนก็มีแต่ตู้ปลาและก็ตู้ไม้น้ำเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นตู้ปลาเทวดาฝูงใหญ่ตัวเท่าฝ่ามือ ตู้ปลากินเนื้อที่เลี้ยงกันแบบจุใจแน่นเต็มตู้ แถมยังมีตู้เลี้ยงเต่าตู้ใหญ่ที่บอกได้คำเดียวว่าโคตรดีสำหรับคนที่ชอบปลาสวยงามแล้วก็ตู้ไม้น้ำแนะนำเลยว่าห้ามพลาด และที่นี่ก็คือ Aqua Garden กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นะครับ ก็วันนี้ผมจะเดินทางไป Aqua Garden ก็คือคาเฟ่แม่น้ำใช่ไหม ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะไปแค่รีวิวถ่ายแค่บรรยากาศตัวคาเฟ่อย่างเดียว แต่ว่าไหนๆก็จะถ่ายแล้วเลยกะว่าเดี๋ยวรีวิวตั้งแต่การเดินทางเลยละกันว่ามันต้องเดินทางอะไรยังไง แล้วก็ต้อง ขึ้นรถสายไหนอะไรไปยังไงบ้างนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ
เริ่มจากสถานีอึนจิโระ 3 ย่านเมียงดง โดยจะเดินทางด้วยรถไฟสายสีเขียวเพื่อไปยังสถานีชัมชิลที่เป็นที่ตั้งของห้างลอตเต้เวิลด์ การเดินทางจากย่านเมียงดงไปยังห้างลอตเต้เวิลด์ก็จะใช้เวลาประมาณ 20-30 นาที ก็เรียกได้ว่าไม่ช้าไม่เร็ว เพราะว่าแป๊บเดียวก็เห็นจุดหมายปลายทางละ ลงจากรถไฟมาก็จะเจอกับป้ายสถานีชัมชิลหมายเลข 216 จากนั้นก็แตะบัตรออกให้เรียบร้อย หลังจากออกมาก็ให้มองหาทางออกหมายเลข 1 กับหมายเลข 2 ที่จะเป็นทางเชื่อมเข้าไปสู่ห้างลอตเต้เวิลด์
ก็หลังจากเดินมาตรงทางออก 12 นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Lotte World Mall เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ตัวคาเฟ่เนี่ยเขาจะอยู่ที่ชั้น B1 B1 เลยก็คือ เดินตรงมาปุ๊บเราก็ไม่ต้องขึ้นบันไดเลื่อนอะไรไปไหนเลย เพราะว่ามันจะถึงชั้นนี้เลย นี่นะครับ ชั้น B1 เราก็เดิน ที่ผมอ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเดินตรงมาจากไอ้ทางรถไฟใต้ดินอ่ะให้เราเดินตรงไปเรื่อยๆคือมันอยู่ชั้นนี้แหละแต่เดี๋ยวผมต้องหาก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน ก็เดี๋ยวลองเดินดูก่อนครับ เดินตรงมาสักพักก็เริ่มจะเห็นป้ายแล้วนะให้ทุกคนดูไว้เนี่ยไว้นะครับ มันจะมีป้ายบอกว่าอควาเรียมไปทางไหน ก็เดี๋ยวเราไปตามป้ายกันเลย เดินมาตามป้ายไม่นานนะตอนนี้ก็ถึงแล้วครับ Aqua Garden อันนี้ก็เป็นเวลาเปิดปิดของเขานะครับ ก็คือเปิด 10:30 นปิดตอน 4 ทุ่มนะครับ Last order 3 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่าว่าข้างในเป็นไงบ้าง ก็เดี๋ยวก็เริ่มจาก ต้องสั่งเครื่องดื่มก่อนนะครับ ที่นี่ก็คือ มาดูเมนูกันครับ อันนี้ก็คือเมนู พวกกาแฟอะไรพวกนี้จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 วอนนะครับ เริ่มต้นที่ประมาณ 9,000 วอน ก็ไม่แพงนะ ถ้านับในจุดที่ว่ามัน ได้กินกาแฟด้วย แล้วก็เหมือนซื้อบัตรเข้าชมอควาเรียมไปด้วย เดี๋ยวไปดู ไปสั่งเครื่องดื่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ใน Aqua Garden นะทุกคน ก็คือ ตอนเข้ามาเนี่ย เขาก็จะบังคับให้แบบเราสั่งเครื่องดื่ม1แก้ว ซึ่งก็ไม่ได้แพง เพราะว่าอันนี้ตกแก้วละประมาณ 200-300 บาท ผมมองว่ามันก็เหมือนสั่งเครื่องดื่ม แล้วก็เหมือนซื้อบัตรเข้าชมไปในตัว แล้วก็ ตัวใบเสร็จเนี่ยครับ ก็คือเขาให้เราเก็บไว้ เพราะว่า ถ้าเราอยากเข้าห้องน้ำหรืออะไรอะห้องน้ำมันอยู่ข้างนอกคาเฟ่ ก็คือเราออกไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เอาใบเสร็จมาโชว์เพื่อเข้ามาในนี้ได้ใหม่ ในนี้คือแบบอลังการมากเลยอะเดี๋ยวจะให้ดู ตอนนี้ผมนั่งอยู่หน้าตู้ปลาปอม เห็นไหมทุกคน คือตู้ใหญ่มาก แล้วก็คือปลาสมบูรณ์มากทุกคน ปลาคือสมบูรณ์สุดๆ แล้วก็คือเขาดูแลดีมากเลยนะ ทรายเอยอะไรเอยคือแบบ ขาวอะทุกคน ตู้ดูสะอาดเลยอะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาไปดูตู้อื่น ดูแบบละเอียดไปเลยว่าในเนี้ยมีกี่ตู้แล้วก็ มีตู้อะไรบ้าง บอกเลยว่าอลังการมาก รอชมครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากตรงหน้าบาร์เลยนะ ถ้าเพื่อนสั่งอาหารตรงบาร์เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเป็นแบบทางเดินเดินยาวๆมาแบบนี้เลย คือข้างหน้านี่ก็เป็นตู้โชว์ตู้ใหญ่ที่เป็นทางเดินตรงทางเข้าทุกคน แล้วก็มาเจอกันที่ตู้ใบแรก ใบแรกก็คือหน้าคาเฟ่เลย อันนี้จะเป็นตู้ปลาทอง คือเขาปูทรายล้วนเลยนะทุกคน แต่ว่าคือแบบ สะอาดมากเลยอะ นี่ก็น้องปลาทองก็คือตัวใหญ่อยู่นะ แต่ว่าตู้เนี่ยคือใหญ่ใหญ่มาก แบบใหญ่แบบเหลือๆเลยอะ ต่อจากตู้ปลาทองก็จะเป็นตู้นี้เลย เดี๋ยวพามาดูด้านนี้ดีกว่า โคตรอลังการ เนี่ย เป็นตู้ปลากินเนื้อ คือแบบโห ตู้ใหญ่มาก แล้วก็คือเลี้ยงปลาแบบตัวใหญ่มาก แบบแน่นๆเลยอะ แน่นๆเลย คืออันเนี้ยเห็นแล้วแบบว่าใครชอบปลาชอบไม้น้ำหรืออะไรเงี้ย ถ้ามาเกาหลีต้องแวะมาจริงๆนะ คือ บอกเลยว่า ผมเห็นแล้วคือ โห คุ้มอะเดินทางไกลหน่อย แต่ว่าคุ้มจริงๆ มาต่อที่ตู้ต่อไปนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนไฮไลท์เขาเลย ก็คือเดินสั่งอาหารจากบาร์มาก็จะมาเจออันนี้ Aqua Garden อันนี้ก็เป็นเหมือนเขาทำเป็น paludarium นะ เป็น feel แบบว่าอเมซอน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าปลาอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นปิรันย่าหรือเปล่าหรือว่าแค่เปคูไม่แน่ใจ อันนี้ไม่แน่ใจเลยครับ แต่ตู้นี้ก็สวยสวยมากเลย เป็นเหมือนมุมไฮไลท์เลยอะคือเดินมาเรามาเจอ Aqua Garden ต่อไปก็คือถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะเจอกับตู้ปลาคาร์ฟ มีทั้งปลาคาร์ฟแล้วก็มีเต่า แล้วก็หมอมาลาวีนะ ตัวใหญ่มาก คือเอาง่ายๆในเนี้ย ผมว่ามันปลาเขาสมบูรณ์ทุกตัวเลยอะเขาน่าจะเลือกที่มัน เขาน่าจะเลือกปลาก่อนลงละ นี่น้องเต่าเขามีหลายสายพันธุ์เลย แต่ว่าผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่นะเรื่องเต่า อันนี้ไม่แน่ใจเต่าอะไร แต่คืออารมณ์ทุกตู้ในเนี้ยมันดูเป็นแบบมันเป็น community tank อะนี่อันนี้ผมชอบมากเลยทุกคนดู ก็คือน้องเต่าเขามารวมมาเรียกว่าอะไรอะอาบแดดกันตรงนี้ด้านบน และด้านล่างก็คือเป็นปลาทุกคน เดี๋ยวไปดูตู้ต่อไปกันดีกว่า อันนี้เขาเป็นอะไรนะ อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็นปลาตีนทุกคน ปลาตีน เฮ้ยแต่เขาทำดีนะ ผมชอบ ผมรู้สึกว่า เขาจัดตู้จัดอะไรคือดีมากเลยอะเนี่ยเห็นไหมปลาตีน ไม่รู้เห็นชัดไหม ดูตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้น่าจะชัดกว่า น้องมาทักทายแล้ว น่ารักมากเลย แล้วเขาจัดตู้ค่อนข้างดีเลยนะ ดีเลยแหละ ผมว่าเขาแบบว่ามีจำลองระบบนิเวศอะไรอย่างเงี้ย คือคนไม้น้ำมาดูนี่คือผมบอกเลยว่าเพลินเพลินมากเลย แล้วก็มากันที่โซนต่อไปครับ ตู้ต่อไป คือ โอ้โห เดินได้ทั้งวันอะคือชั่วโมงหนึ่งไม่พอ ชั่วโมงหนึ่งไม่พอจริงๆนี่เป็นตู้แนวป่า สวยมากเลยนะ เดี๋ยวให้ดูเป็นมุมกว้างก่อน ตู้แนวป่า คือต้นไม้ปลาอะไรเขาสมบูรณ์มากเลยอะ คนดูดิ คือปลาเอยอะไรเอยเขาสมบูรณ์มาก แดงแป๊ดเลย มาต่อกันที่ตู้ถัดไป โซนนี้จะเป็นแบบตู้ไม้น้ำเยอะแล้วนะ ข้างหน้าจะเป็นแบบว่าปลาเยอะสักหน่อย นี่ โหตู้นี้ ใหญ่มาก ผมอยากเห็นระบบกรองเขามากเลยอะ คนดูอันตั้มดิ ผมเทียบกับมือให้ดู ใหญ่นะ ใหญ่มากเลยนะ แล้วก็ตู้นี้แบบว่า รู้สึกว่ามันได้ feel มากเลยอะ เป็นบัว แล้วก็มีพวกรากดำ บริกซ่า ไฮโกรไบมน เนี่ย ให้ดูใกล้ๆ แต่เขาลองพื้นลองดินหนามากเลยนะครับ เนี่ยเป็นไฮโกรไบมน แล้วก็เป็นบัว ไทเกอร์ไหม น่าจะไทเกอร์นะ ถ้าผิดขออภัยนะครับ แล้วก็บริกซ่า นี่ก็กอบริกซ่าใหญ่ๆเลย แล้วจะให้ดูว่า เห็นไม่ชัด เดี๋ยวผมมามุมนี้ เล็บมือนางตัวเบ้อเร่อเลย ไม่ชัดนะ ไม่ชัด โอเคเอาเป็นว่าตู้นี้ก็สวย ข้างๆกันก็จะเป็น ตู้ปลาโรวาน่านะครับ แล้วก็มีกระเบน ผมชอบเขาทำแบบพวก พ็อปพวกอะไรนะ พวก layout พวกอะไรเงี้ย คือเขา มันมี feel แบบความเป็นคาเฟ่ ความเป็นตู้ปลาอะไรอยู่ด้วยกันอะ และอันนี้ก็จะเป็นโซนรอบๆนะครับ ในโซนหลัก จะเป็น พาลูดาเรียม ต้นไม้นี่ ต้นไม้จริงหมดเลยนะ คือบางทีดูแล้วแบบ เหมือนของปลอม แต่ว่าสวยมากของจริงหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นโซนคาเฟ่ที่เป็นโซนให้นั่งนะครับ รอบๆเนี่ยก็จะเป็นตู้แบบเขาจะทำเป็น กระจกแบบต่อกันยาวเลยอะ เป็นล้อมรอบ เป็นล้อมรอบเลย แล้วก็เป็นเอาเป็นว่าผมว่ามันเป็น community tank ที่แบบ ใหญ่มากอะคือไปถึงนู่นเลยนะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น ตู้แบบว่าแยกเป็นตู้ๆไป นี่ อย่างตู้นี้ก็เป็นตู้ปลาปลอมอีกแล้วนะ อันนี้ก็แปลกตาดี อันนี้สวยอะผมชอบ แล้วก็อันนี้เป็นแนวแบบ จริงๆดูในกล้องอะอาจจะไม่ชัดนะ แต่ของจริงคืออลังการมากเลยทุกคน ตู้มันไม่ได้เล็กนะ แต่ว่า L อะ L มันตัวใหญ่มาก เห็นไหม แล้วตู้นี่คือใหญ่มากเลยนะ น่าจะประมาณตู้ 48 แต่เป็นทรงแบบ ทรงกว้างแล้วก็สูงมาก นี่ก็เป็นตู้ปลาทองนะครับ นี่ก็เป็นตู้ไม้น้ำอีกตู้หนึ่ง เห็นว่า layout เขาสวยนะ layout เขาสวยมากเลยอะ ต้นไม้ก็ ผมว่าสมบูรณ์นะ คือ มันมีหลายตู้อะแต่จะให้ทุกคนดูว่าทรายอะ ทรายเขาสะอาดมาก แล้วก็ ตะไคร่เนี่ยมีบ้างแต่แทบไม่มีเลย คือเขาน่าจะต้องดูแลแบบดีมากเลยครับ นี่ก็เป็นอีกตู้หนึ่งนะ ตู้นี้สวยมากเลยอะผม ชอบตรงนี้มากเลย ให้ดูตรงส่วนเหนือน้ำอะ สวยมาก สวยมาก ไม่แน่ใจว่าเขาใช้ไฟรุ่นอะไรนะ แต่ว่าเป็น Aqua Garden ไม่แน่ใจว่าไฟรุ่นอะไร แล้วก็มาต่อกันที่โซนถัดไปนะครับ อันนี้จะเป็นโซนแบบว่าร้านขายของที่ระลึก โห ตู้นี้คือบูเซปคืออลังการมาก เป็นตู้ทรงคล้ายๆแบบทรงกว้างอะทรง ลูกเต๋าอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นไอแลนด์ตรงกลาง บูเซปอนูเบียส รากดำ แล้วก็พวก ไม้พื้นเป็น hair card แต่ว่ากอบูเซปกออนูเบียสเขาแบบอลังการมากทุกคน โคตรคุ้มเลย ผมรู้สึกว่าค่ากาแฟไม่เท่าไหร่ แต่ว่าได้ดูแบบเนี้ย โซนต่อไปก็เป็นพวกโหลที่เขาจัดสำเร็จนะครับ อันนี้คือขายนะ 99,000 วอน 99,000 วอนประมาณ 10,000 วอนคือ 230 240 บาท อันนี้แสนวอนก็ประมาณ 2,300 2,400 ก็ไม่แพงนะ แบบ ตั้งแล้วสวยเลย เดี๋ยวให้ดูทีละโหล แต่อันนี้น่าจะโหลเปล่าๆนะผมไม่แน่ใจว่ารวมฐานไฟด้วยไหม นี่มีเล็กๆก็ 65,000 วอน อันนี้ก็ 59,000 วอน อันนี้ก็ 39,000 อันนี้แถว2โซนที่เขาขายตรงนี้มันจะเป็น ไม่มีตู้น้องเต่าด้วยอันนี้ผมไม่แน่ใจเขาขายไหมนะ นี่ โซนนี้จะเป็นตู้พวกว่า ไม่ใช่ตู้สิเป็นโหลไม้ชื้นหมดเลย เขาขายหมดเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะไม่ให้ไฟไหม มันถูกไปหน่อยอะ ไม่แน่ใจนะอันนี้ผมไม่แน่ใจ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยเป็นเหมือนคล้ายๆโซนเวิร์กช็อปเลยทุกคน เนี่ยมีโหลให้เลือก มีกิ่งไม้ โหลเปล่ามีโหลเปล่าขายนะทุกคน แล้วก็ทางด้านนี้เป็นต้นไม้เป็นต้นไม้พวกสำหรับโหลไม้ชื้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับยังเป็นโซนรอบๆอยู่นะ ตู้แรกก็เป็นตู้แนวป่า เขาดูแลดีมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้พวกปลาหมอ ผมไม่เชี่ยวชาญนะผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกมาลาวีหรือเปล่า แล้วก็จะให้ดูว่าเนี่ยครับ มี skimmer มีกรองอะไรเรียบร้อย นี่เขาใช้น่าจะตู้หนึ่งเนี่ยน่าจะกรอง2ตัวเลยนะทุกคน ดูจากมี in out ฝั่งนี้แล้วก็ เป็น in out ฝั่งนู้น ต่อไปนี่ก็เป็นตู้แนวคลีนๆโล่งๆมีน้องปักเป้าด้วยนะครับ ปักเป้าเยอะมากตู้นี้ แล้วก็เป็นพวกปลาหมอ อุ้ยนี่ปักเป้าอะไรไม่รู้แต่น่ารักมากเลย เดี๋ยวตู้ต่อไปมีคนนั่งอยู่นะครับเลยเดี๋ยวไม่ถ่ายแล้วกัน แล้วก็ ตู้ปลาปอม ตู้นี้ผมชอบมากเลย คือความสูงความอะไรคือมันแบบดีอะแล้วที่บอกไปเลยคือ ทุกคนดู ทรายคือสะอาดมาก เหมือนดูแลตลอดเวลา เดี๋ยวไปดูกันที่โซนต่อไปเลยดีกว่า อันนี้เป็นตู้เตา ตรงนี้ก็จะเป็นโซนก่อนที่จะเข้าตรงกลางครับ ตรงกลางจะเป็น ตู้ไม้น้ำใหญ่มาก แต่ตรงนี้เขา ทำความสะอาดอยู่ เดี๋ยว เรารอเขาเสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูข้างใน นี่ก็ เขาก็มีการดูแลตลอดนะ ตู้นี้แบบต้นไม้ล้วนเลย ปักกันเหนื่อยเลยอะ ก็ ก่อนจะเข้าไปดูโซนตรงกลางโซนถัดไปเนี่ย ขอแทรกหน่อยผมเพิ่งเห็น ก็คือทุกคน ตู้เนี้ยตู้ไม้น้ำตู้เนี้ยเนี่ย เขาขายด้วยนะทุกคน เห็นป้ายไหม ก็คือเนี่ยบอกขนาดแล้วก็ตู้เนี้ยราคา8ล้านวอน เอาเป็นว่าถ้าใคร มาดูแล้วชอบเนี่ย ไหวซื้อได้เลยนะ เดี๋ยวไปดูโซนต่อไปกันดีกว่าครับ แล้วเราก็มาถึงโซนตรงกลางนะครับอันนี้ผมเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งนะ จะเห็นว่าตู้เนี้ย ใหญ่มากทุกคน อันนี้คืออลังการมากแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูอันตั้ม ฝูงเบ้อเร่อทุกคน ฝูงใหญ่มาก โอ้แล้วอันตั้มคือหนามาก ผมไม่เทียบกับมือผมเลยไม่รู้น้องจะตกใจไหมนะ ทุกคนดู คือ ปลาสมบูรณ์มากเลยอะ เรียกว่าตู้ในฝันได้เลยนะ อลังการสุดๆนี่เขาสร้างแบบว่าตรงกลางเนี่ยมันเป็นเสา แล้วก็เป็นตู้ปลา ล้อมรอบเสา โอ้ผมเห็นแล้วยังอยากได้เลย คืออันตั้มหนามาก ใหญ่มากจริง อยู่ทั้งวันได้เลยอ่ะคือเพลินมากๆ ปลาอื่นก็เป็นเนี่ยทุกคนดูเล็บมือนางดิ เห็นในกล้องมันอาจจะดูตัวเล็กนะแต่ว่าจริงๆคือน้องตัวใหญ่มาก ตัวเท่าตะเพียนหน้าแดงอ่ะ ปลาสอด มีอันนี้น่าจะส่งเครื่องไหมมีส่งเครื่องด้วยแล้วก็ กระดี่มุกนะครับ แล้วก็มีคองโกเตต้า มีปอมปนกับฝูงอันตั้มนิดหน่อย ต้นไม้ส่วนใหญ่มันเป็นรากดำนะ รากดำแล้วก็ด้านล่างเป็นบริซ่า แต่อยากให้ทุกคนดูนี่คือตู้เนี้ยมันสูงมากผมว่ามีเมตรกว่า ไฟคือ2แถวอะ คือไฟอลังการมากผมอยากเห็นระบบกรองมากเลย แต่ว่าเขาน่าจะซ่อนอยู่ข้างใต้ นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนตู้ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับเป็นปลา พวกปลาหมอมาลาวี ข้างบนนั้นก็ต้นไม้จริงนะทุกคน แล้วก็มาเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันมั่ง ฝั่งนี้จะเป็น พวกปลากินเนื้อ มีอโรวาน่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเทพาหรือเปล่า แล้วก็มีพวก อะไรอะพวกนี้ผมไม่ถนัดเลยผมไม่ค่อยรู้ชื่อนะ มีออสการ์พวกปลาหมอ หรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ tiger shovelnose หรือเปล่า กับ alligator ปลาแรดครับแล้วก็ มีชะโดด้วยนะ ชะโดกับอันนั้น น้องคนนั้นน่าจะเป็นช่อนข้าหลวงไหม ฝั่งนี้เป็นปลากินเนื้อทุกคนแล้วก็ อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของตู้ใหญ่นะ สวยมากเลยคองโกตอนมันแบบ เต็มฟอร์ม อลังการมาก เห็นตู้นี้แล้วคือดูได้ทั้งวันเลยอะไม่อยากลุกไปไหนเลย เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง ดูอันตั้มเทียบกับมือ คนดูตัวหนูนะเทียบกับมือคือตัวมันใหญ่เท่าแบบฝ่ามือผมเลยนะ ตัวมันใหญ่เท่าฝ่ามือผมเลย และนี่ก็คือบรรยากาศบางส่วนของ Aquarium Garden นะทุกคน คือบอกว่าบางส่วนจริงๆ เพราะว่าเอาเป็นว่าผมอยู่มาแบบชั่วโมงกว่าแล้ว แต่ว่ายังดูไม่หมดเลย คือ มันเพลินอะดูทุกตู้ได้เรื่อยๆเลย จะบอกว่าถ้าใครที่แบบชอบไม้น้ำหรือว่าปลาสวยงามเนี่ย ถ้ามีโอกาสได้มาเกาหลีอะครับ มาดูเถอะครับ คุ้มมาก แล้วก็ ค่าเข้าค่าอะไรการเดินทางไม่ได้ยากเลย สุดท้ายนี้ก็ขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศสวยๆของ Aqua Garden Cafe แล้วกันครับ เดี๋ยวรอชมกันว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก ไว้เจอกันใหม่ครับ